วันนี้ผมก็ไปกับแฟนนะครับ เดี๋ยวพาแฟนไปดู MotoGP โอเคครับก็เข้ามาถึงสนามช้างบุรีรัมย์แล้วนะครับ ถามเด็กๆกันสิ เด็กๆเด็กๆมาเชียร์ใครครับวันนี้
พี่ก้องครับ
ก้องสมเกียรตินะครับ โอ้โห
ก้องกับม้าครับ
นี่ก้องสมเกียรติกิจสตาร์ทที่ห้านะครับ แถวสองกันเพื่อนมีลุ้นโพเดียมแน่นอนนะวันนี้
โพเดียมอันดับที่สามนักแข่งไทย สมเกียรติ จันทรา ยินดีด้วยครับอารับครับสมเกียรติจันทราครับวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยเสียงมาดังๆอีกครั้งนะครับสมเกียรติจันทรา
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom, pero tu golpe te da el duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปสนามช้างบุรีรัมย์นะครับ ไปดูการแข่งขัน MotoGP นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะแข่งขัน Moto ทรี นะครับในตอนเที่ยงผมต้องไปให้ทันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งใช้เดินทางเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงนะครับ จากหนองสองห้องขอนแก่นไปบุรีรัมย์นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงร้อยสิบห้าโลนะครับ วันนี้ผมก็ไปกับแฟนนะครับ เดี๋ยวพาแฟนไปดู MotoGP แฟนจะขี่ ZX สิบ อาร์ คันนี้ครั้งแรกนะครับ ที่ซื้อมา มาดูว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงหลังจากถึงสนามช้างนะครับ ว่าผมจะมีกล่องตัดหรือเปล่า ลองไปติดตามชมนะครับเพื่อน โอเค let's go โอเคครับก็เข้ามาถึงสนามช้างบุรีรัมย์แล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสี่สิบนะครับ ก็จะขึ้นไปดูทัน Moto ทรี แข่งพอดีนะครับ เที่ยงตรงนะครับเพื่อนนี่ก็ เป็นรถอีแตนนะครับ ใครที่ขับรถยนต์มาก็ได้ขึ้นรถอีแตนนะครับอ่าส่วน มอเตอร์ไซค์แล้วก็เข้าไปจอดลานข้างในนะครับ แล้วก็เดินขึ้น grandstand เลยใกล้ๆนะครับเพื่อน นี่ก็มีเจ้าหน้าที่บริการจุดนะครับ มันจะมีลานจอดรถหลายแบบนะครับ มี วี ไอ พี มีแบบธรรมดา มีแบบอะไรเยอะแยะไปหมดครับผมก็ไม่รู้หรอก เออนี่ผมก็ขี่เข้าลานไปเลย หาที่จอดในลานจอดรถไปเลย จอดแม่งงี้เลย ไม่รู้อ่ะ โอเค จอดข้างเอสพันนี่แหละ มันจะโดนปีกเข้าหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค นะครับ จอดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวพาเข้าไปดูในงานนะครับ บัตรงูเขียวนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นยางดันลอปนะครับที่สนับสนุน ยางดันลอปนะครับตัว ดันลอปเอาสปอร์ตแม็กอัลฟาสิบสี่นะครับที่เอามาให้ใส่ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คันนี้ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเป็นยางสปอร์ต Racing Replica นะครับเป็นยางกึ่งสนามสอง compound นะครับทนทนแล้วก็หนึบๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ บัตรบัตร grandstand นะครับก็ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนมาให้นะครับดันลอปนะครับยางดันลอปที่สนับสนุนนะครับบัตร grandstand นะครับสองใบนะครับให้ผมมาดูกับแฟนนะครับแล้วก็สนับสนุนยางให้ใส่ขี่มาชม MotoGP นะครับขอบคุณมากครับผมก็ ซึ้งใจนะครับแล้วก็สนับสนุนยางดันลอปนะครับแล้วก็แนะนำให้เพื่อนลองเปิดใจใช้ดูนะครับยางก็เพิ่งทำตลาดใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันเพื่อนๆ let's go
กำลังเดินเข้าประตูมาแล้วนะครับเพื่อนนี่ดูเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ถ่ายทอดสด MotoGP นะครับ กำลัง warm เครื่องอยู่ เออ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในงานแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์นะครับ วันนี้ MotoGP แข่งขันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้เสียงดัง นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าสนาม เอ้ยทางเข้า grandstand นะครับโอ้โหจะมีที่นั่งหรือเปล่าวะเนี่ย คนอย่างเยอะเมื่อวานผมมาดู วัน qualify นะครับ แล้วก็มี sprint race นะครับ คนเต็มนะครับ ที่นั่งบน stand คนเต็มไปหมดนะครับ วันนี้ ถ้าได้ที่นั่งนี่ถือว่าบุญ <laughs> ผมบอกเลย ปีที่แล้วผมไม่ได้นั่งนะครับ ผมยืนเกาะข้างรั้วนะครับ ดูข้างล่างนะครับ บอกเลย เดี๋ยวปีนี้ผมจะขึ้นไปดูข้างบนในจุดที่เป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศสำหรับแฟนๆที่มาเชียร์ MotoGP นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับ ฝากเชียร์ก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งโมโตทูไทยเรานะครับ เพื่อจะได้โพเดียมวันนี้นะครับ เพื่อ เป็นความสุขของคนไทยเรานะครับ ที่มาเชียร์นะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ก้องสมเกียรติเต็มไปหมดนะครับ ใส่เสื้อ เอส ซี สามสิบห้า นะฮะทั้งเด็กเนี่ยครับเด็กๆนี่ เด็กๆเชียร์ก้องสมเกียรตินะครับ นี่ ไปถามเด็กๆกันสิเด็กๆเด็กๆมาเชียร์ใครครับวันนี้
พี่ก้องครับ
ก้องสมเกียรติเหรอครับ โอ้โห
ก้องกับมาครับ
นี่ น้องๆยังรู้จักก้องสมเกียรตินะครับเพื่อน เด็กๆมาเชียร์ก้องสมเกียรติกัน ใส่เสื้อ เอส ซี สามห้านะครับสี่คนเลยนะฮะ อ่ะเรามาดู ต่อแถวเข้างานนะครับ แม่งคนเยอะชิบหาย คนเยอะชิบหายนี่นะครับบรรยากาศแฟนๆนะครับที่เข้ามาดู รถแข่งนะครับตอนนี้โมโตทีกำลังจะแข่งเที่ยงตรงนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วตัวเอง อีกสิบนาทีนะครับโมโตทีแข่งนะครับอีกสิบนาที สิบนาทีโมโตทีทำการแข่งขันนะครับก็มีนักแข่งไทยเรานะครับก้องทัชกรนะครับหมายเลข สามสิบ สาม <laughs> เอาใช่ก็ใช่ไม่ใช่ตัดออก <laughs> สามสิบสาม โอเคใส่ลิสใส่ ใส่ wristband เรียบร้อยนะครับเพื่อนเข้างานเรียบร้อยนะครับมารีบไปดูเลยดีกว่าไปรีบขึ้นไปตัวเอง อีกสิบนาทีนะครับโมโตทีกำลังจะออกสตาร์ทนะเพื่อนเราต้องรีบนะครับไม่ใช่รีบอะไรรีบไปหาที่นั่งก่อน บอกเลยถ้ายืนนี่ยืนยาวนะครับยันบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับโอเคครับมาชมบรรยากาศนะครับนี่
สตาร์ทที่สี่นะครับ
แค่นี้เป็นโอ้ยเหี้ย
ครับโย
เดี๋ยวหาที่นั่งด้านบน
ครับ
โอ้คนเยอะชิบหาย
อยู่ในแถวที่สองสตาร์ทที่
มานี่มานี่ คนอย่างเยอะครับดูดิ จะมีที่นั่งหรือเปล่านะครับลองดู
โรงพยาบาล
เดินไปดูคนนะครับบรรยากาศ
จุดหมาย
แฟนโมโตจีพี ใส่เสื้อก้องสมเกียรติ เอส ซี สามห้านะครับ เต็มไปหมดเลยโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับก็ มีพี่ใจดีนะครับเขา
เจ้าของโพลเมื่อวานนี้นะครับเวลาหนึ่งสี่สองจุดศูนย์หกหนึ่ง
ขยายขยับขยายให้นะครับก็ได้จุด ตั๋วที่สูงที่สุดนะ
เดนิสออนชู
สูงที่สุดในที่นั่งนะครับ
หมายเลขห้าสิบสามจากเวสเท
ดูคนหอคอยงาช้างนะครับดูบรรยากาศนะครับเพื่อน
คาโบ
เอาแล้วนะครับโมโตทีกำลังจะแข่งนะครับนี่
นะครับต้องดูครับด้วย ออสการ์เก นี่คือทีมชนะเลิศนะครับ ต่อเนื่องไปที่โพเดียมอันดับที่สามนักแข่งหมายเลขเก้าสิบห้าจากลูกี้โมลี่ฟาคอนด้าอินไทจีพี
ดูบรรยากาศ
คอลินเรเจอร์
ดูฝรั่งเชียร์ดูอะไรอ่ะ
โพเดียมอันดับที่สองครับนักแข่งจากฮอนด้าทีมเอเชียไทโยโฟรุซาโต เสียงมาดังๆครับเจ้าของ winner โพเดียมครับจากกาวิโอตาแกสแกสแอสปาทีมดาวิดอาลอนโซ และเรียนเชิญทุกท่านครับโปรดยืนตรงเคารพเพลงชาติโคลัมเบีย
ไทยไปเลย ยืนตรงเคารพ เสียงเพลงชาติของผู้ชนะการแข่งขันโมโตจีนะครับเป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมนะครับแฟนบอลไทย <laughs> เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมสำหรับแฟนมอเตอร์สปอร์ต
ขอเสียงดังๆให้กับทั้งสามอันดับบนโพเดียมอีกครั้ง Photo session มันแน่นอนครับ เราตามที่ไปกับทางด้านอลอนโซโลเปสในอันดับที่เจ็ดครับตามด้วยโชโอโนเจมิซากัสแล้วต่อมาโจโรเชอร์เซจิโอกาเซียและ
ก้องสมเกียรติกิจสตาร์ทที่ห้านะครับแถวสองเพื่อนมีลุ้นโพเดียมแน่นอนนะวันนี้
การเข้าโค้งสามดูนะสิ่งดาวของสนาม โอ้โห แล้วทีนี้ดันเนินขึ้นมาครับก้องสมเกียรติจันทราโอ้ยต้องบอกว่าใจดีมากครับ
<laughs> เอาธงชาติไทยคลุมหลังไปเลย นึกว่านักมวย ก้องสมเกียรติจันทรานะครับคว้าโพเดียมอันดับสามแล้วเพื่อนนี่หมวกดันลอปนะครับผู้สนับสนุนหลักโมโตทูนะครับดันลอปยางดันลอป ยางดีมีคุณภาพครับยางดันลอป
และนักแข่งไทยที่คว้าโพเดียมอันดับที่สามเสียงมาดังๆให้กับก้องสมเกียรติจันทรา โพเดียมอันดับที่สองนักแข่งจากแรดบูลเคทีเอ็มอาร์โชไปเดอร์อาร์คาซา และนักแข่งที่คว้า โพเดียมจาก Better to Speed Up ฟองแอนเอาดิเกร ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมิสเตอร์สเตฟานคาราเปียส เอฟ ไอ เอ็ม Representative ให้เกียรติมอบรางวัลกับทีมชนะเลิศครับ โพเดียมอันดับที่สามนักแข่งไทย สมเกียรติ จันทรา นักแข่งไทยของเราครับทำได้ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอารันคุณชัย ยินดีด้วยครับอารักษ์สมเกียรติจันทราครับวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยเสียงมาดังๆอีกครั้งนะครับสมเกียรติจันทรา Photo session.
จบไปแล้วครับการแข่งขัน MotoGP นะครับ โอเคครับก็จบแล้วนะครับงานแข่งขัน MotoGP นะครับก็ biker ก็ต่างก็ มาเอารถที่ลานจอดรถนะครับก็จะเดินทางกลับนะครับหลายๆคนก็อาจจะไปดูบอลต่อนะครับแล้วมีคอนเสิร์ตนะมีงานตอนกลางคืนนะส่วนผมบอกงูเหลี่ยมกับแฟนนะครับก็ขอลากลับบ้านแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันปีหน้านะครับไทย จี พี MotoGP ก็ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้ทั้งให้บัตรชมการแข่งขันบัตร grandstand นะครับสองใบนะครับแล้วก็ ให้ยางมาใช้นะครับสำหรับบักงูเหลี่ยมนะครับก็สปอนเซอร์ของเรายางดันลอปนะครับขอบคุณมากผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นสปอนเซอร์ให้ก็สองปีแล้วนะครับที่สนับสนุนช่อง Bigbike Story มาก็ ขอบคุณมากนะครับ ยางใช้ดีมากๆนะครับยางขี่มาผมขับมาจากชลบุรีนะครับนี่เลยหนึบๆนะครับยางสอง compound ตรงกลางแข็งนะครับด้านข้าง soft นะครับเข้าโค้งเขาปักหนึบๆเอาอยู่เลยนะครับโอเค let's go เพื่อนๆ ลาก่อนนะเจ้าฉลาม แบบเป็นหก โอเคครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับใครที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่น้องชาว biker ของเราแล้วก็ใครที่ขับรถยนต์มาก็ให้เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ก็ปีนี้สนุกมากนะครับการแข่งขัน MotoGP ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ Let's go.